สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกคนไปเยี่ยมชมเมืองที่มีธรรมชาติสวยงามนะคะ เมืองที่เห็นอยู่นี้คือเมืองซานตาแมดดาเลนา เป็นหมู่บ้านวิวหุบเขาแสนโรแมนติกแห่งอิตาลีค่ะ หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาโดโลไมต์ที่มีชื่อเสียงสวยงามระดับโลก จุดเด่นของหมู่บ้านแห่งนี้คือวิวทิวทัศน์เบื้องหลังโบสถ์ที่มีภูเขาสูงเป็นฉากหลัง นอกจากเล่นสกี ขี่ม้าและปีนเขา ที่นี่ยังมีกิจกรรมสุด extreme อย่าง สกีข้ามประเทศอันสุดท้าทาย โดยมีจุดหมายปลายทางที่รัสเซียนะคะ เมืองปอร์โตฟิโน เมืองเล็กๆ น่ารักริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทางตะวันตกของอิตาลีค่ะ ถูกขนานนามว่าเป็นสวรรค์แห่งเมืองท่า โดดเด่นด้วยบ้านเรือนหลากสีสัน ตั้งเรียงรายไปตามเชิงเขาเขียวชอุ่ม โอบล้อมอ่าวที่มีเรือยอชต์เต็มไปหมด จุดปักหมุดสำคัญคือโบสถ์เซนต์มาร์ติน โบสถ์ขนาดกลางที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสอง ที่นี่ยังมีปราสาทและป้อมปราการโบราณ ให้นักท่องเที่ยวที่ไปอิตาลีได้ขึ้นไปชมทัศนียภาพอันงดงามของท้องทะเลอีกด้วยค่ะ นี่คือเมืองฟอร์เดอฟรองซ์ เมืองหลวงแห่งเกาะมาร์ตินิก ในหมู่เกาะวินเวิร์ดนะคะ อยู่ทางตะวันออกของทะเลแคริบเบียน โพ้นทะเลของฝรั่งเศส นอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้ว เมืองนี้ยังมีสถาปัตยกรรมสวยงามหลายแห่งให้เยี่ยมชม กิจกรรมแนะนำคือย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่บ้านเกิดของจักรพรรดินีโจเซฟินแห่งนโปเลียน ดำน้ำดูปะการัง เดินป่าบนภูเขาไฟเปอเล่ และชมความงามของเกาะไดมอนด์ค่ะ เมืองกามิส เมืองชนบทใกล้เทือกเขาแอลป์ที่ได้ชื่อว่าเป็นเส้นทางแห่งรัก ตั้งอยู่ทางใต้ของรัฐบาวาเรียประเทศเยอรมนีนะคะ ความสวยงามด้วยบรรยากาศบ้านเรือนสไตล์บาวาเรียนแท้ๆ ที่ต้องมีดอกไม้สวยๆที่หน้าต่างบ้าน และภาพวาดบนฝาผนังที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และแสดงถึงวิถีของชาวเมือง ทิวทัศน์งดงามเงียบสงบ และเป็นเมืองหน้าด่านที่จะขึ้นสู่ยอดเขาซุกปิตเซ ภูเขาที่สูงที่สุดในเยอรมนีด้วยค่ะ เมืองฟุสเซน เป็นอีกเมืองหนึ่งน่าเที่ยวสายธรรมชาติของเยอรมนี เป็นเมืองเล็กๆที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี อยู่ปลายแคว้นบาวาเรียของประเทศเยอรมนีนะคะ ติดกับชายแดนออสเตรียค่ะ เป็นเมืองในอ้อมกอดของเทือกเขาแอลป์ สวยงามโดดเด่นด้วยธรรมชาติป่าเขา และยังมีทะเลสาบมากมายล้อมรอบ ที่สำคัญมีปราสาทนอยชวานสไตน์อันเลื่องชื่อเป็นแลนด์มาร์ค อีกทั้งยังมีป่าใบไม้แดงให้เดินชมในช่วงฤดูใบไม้ร่วงอีกด้วยค่ะ หมู่บ้านอุชกูลีเป็นชุมชนโบราณแห่งจอร์เจียนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของแคว้นสวาเนติบน ในเทือกเขาคอเคซัส นับเป็นหมู่บ้านที่อยู่สูงที่สุดในยุโรปค่ะ ล้อมรอบไปด้วยทิวทัศน์ของขุนเขาที่สวยงาม ประกอบด้วยหมู่บ้านแบบยุคกลาง ที่มีลักษณะเป็นอาคารสูงคล้ายหอคอยมากกว่า สองร้อย หลัง ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก อีกด้วยค่ะ เมืองฮอนเฟลอร์ เป็นเมืองชายทะเลแห่งแคว้นนอร์มังดีของฝรั่งเศส เป็นเมืองเล็กๆน่ารักที่ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำแซน ความสวยงามของย่านเมืองเก่า ที่โอบล้อมไปด้วยสีเขียวชอุ่มของเนินเขา ที่นี่จึงเป็นแหล่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าศิลปินจำนวนมาก แลนด์มาร์คเด่นคือโบสถ์แคทเธอรีน เป็นโบสถ์ไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศส ที่ยังเต็มไปด้วยสวนสวยงามที่ได้รับรางวัลจากการประกวดอีกด้วยค่ะ นี่คือเมืองเซอร์แมท เมืองตากอากาศวิวหลักล้านของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มียอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นเป็นไฮไลท์ จุดเด่นของภูเขานี้อยู่ตรงส่วนที่เรียกว่าฮอร์น เป็นยอดแหลมคล้ายพีระมิดที่แปลกตา สูงเด่นเป็นสง่าท่ามกลางเทือกเขาแอลป์ ด้วยความสูง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ จุดชมวิวที่สวยที่สุดของยอดเขา คือที่ทะเลสาบทั้งห้า ที่มองเห็นภาพสะท้อนของยอดเขาบนพื้นน้ำในทะเลสาบอย่างสวยงามมากค่ะ นี่คือเมืองมงเทรส เป็นที่สุดของเมืองตากอากาศของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นเมืองเล็กๆริมทะเลสาบเจนีวา ที่ล้อมรอบด้วยไร่ไวน์และเทือกเขาแอลป์เป็นฉากหลัง นับเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในด้านความสวยงามของธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยว และเทศกาลดนตรี ที่นี่ยังมีปราสาทชิลยอง ที่มีประวัติยาวนานมาเกือบ หนึ่งพัน ปีด้วยค่ะ นี่คือเมืองไรน์นะคะ เป็นหนึ่งในเมืองที่สวยที่สุดในอังกฤษ มีสมญาว่าเมืองที่เวลาลืมผ่าน หรือ The Town That Time Forgot ตัวเมืองตั้งอยู่บนเนินเขามองดูคล้ายหมู่บ้านหนังสือนิทาน ถนนทุกเส้นในเมืองสวยงาม จุดเด่นที่สุดคือถนนเมอร์เมด ที่โรยด้วยก้อนกรวดแบบในอดีต เต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนยุคกลางค่ะ และเป็นที่ตั้งของเมอร์เมดอิน ที่เชื่อว่าสร้างตั้งแต่ในยุคศตวรรษที่ สิบสอง และมีเรื่องเล่าหลอนๆอันน่าสะพรึงอีกด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเว็บ traveloka dot com พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ